สวัสดีครับเพื่อนๆและกัลยาณมิตรครับ คลิปที่แล้วนี่เชิญชวนให้ปลูกตะขบยักษ์ไร้หนามครับ เป็นไม้ผลโบราณที่รู้จักกันมานานนับ10 ปีครับ แต่กำลังจะถูกลืมไป เชิญชวนให้ปลูกเพื่อให้ลูกหลานเราได้ดูและไว้กินนะครับ คลิปนี้ก็เลยอัปเดต ให้ดูว่า ตะขบยักษ์ไร้หนามสามารถให้ผลทั้งปีจริงๆนะครับ คลิปที่แล้วหลังจากที่ลุงถ่าย ในช่วงที่เขาให้ผลครับ เมื่อเขาฤดูการให้ผลผลิตสิ้นสุดลงครับ เขาจะทิ้งระยะเวลานิดนึงนะครับ โดยใบร่วง หล่นลงไป ลุงก็จะให้น้ำแล้วเขาก็จะแตกใบและแตกดอกติดลูกเล็กๆขึ้นมาใหม่ครับนี่ครับ ปลายยอดแต่ละยอดแต่ละกิ่งแตกใบแตกดอกดีมากครับ เนื่องจากลุงได้ให้น้ำเขา และให้ปุ๋ยครับเป็นประจำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักที่ลุงทำเศษใบไม้ใบหญ้านะครับ ใส่โคนต้นแล้วก็รดน้ำอยู่อย่างต่อเนื่องครับ ทำให้เขาทิ้งใบไประยะหนึ่งครับ ประมาณเดือนเศษๆในช่วงเดือนสิงหากันยานะครับ พอปลายปีเขาก็จะเริ่มแตกใบเดือนมกราคมครับ กุมภาพันธ์นี่ แตกใบแตกดอกมาทุกกิ่งเลยนะครับ โดยเฉพาะกิ่งที่ลุงได้ทำการตอนกิ่งไว้ครับ เขาก็จะแตกดอกติดลูกเล็กๆดีมากครับ ก็ขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งครับ ก็จะให้เวลาเขาประมาณปีเศษๆเขาก็จะให้ลูกครับ แล้วก็ดกลูกโตครับ เท่ากับผลมะนาวย่อมๆเลยนะครับ ตะขบยักษ์ไร้หนาม กิ่งตอนครับยิ่งออกดอกดีมากไม่รู้เป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นการกระตุ้นให้เขาออกดอกติดลูกเล็กๆ หรือไม่ไม่แน่ใจครับ พอลุงตอนกิ่งเขาก็จะติดดอกนะครับ แตกใบติดดอกอย่าง น่าชื่นใจมากครับ ตะขบยักษ์ไร้หนามไม้ผลแบบโบราณโบราณครับ ที่ลูกหลานของเรากำลังจะถูกลืมไม่รู้จักลุงก็เลยทำคลิปครั้งที่แล้วนะครับ เป็นคลิปแรกเกี่ยวกับตะขบยักษ์ไร้หนามเชิญชวนอนุรักษ์และปลูกไว้ให้ลูกหลานไว้ดูไว้กินนะครับ ลูกตะขบยักษ์ไร้หนามลูกโตมากลูกดกผลดกให้ผลทั้งปีครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆและกัลยาณมิตรนะครับ ที่ติดตามให้กำลังใจลุงกับป้าในการทำคลิปครับ EP2 ตะขบยักษ์ไร้หนามครับ สำหรับกิ่งตอนที่ลุงได้ตอนไว้ก็บริบาลแล้วก็ชำ กิ่งตอนไว้ใน เข่งแล้วก็ในถุงดำนะครับ เพื่อให้เขาได้แข็งแรงจะได้นำไปลงดิน หรือแบ่งปันให้เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่ต้องการจะไปปลูกไว้ในรั้วบ้านครับ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจ ในการทำคลิปของลุงกับป้านะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ